สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นกล้องจิ๋วกล้องแอบถ่ายหรือกล้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับ แต่ผมบอกว่าอันนี้มันก็ถามว่ากล้องจิ๋วไหมก็จิ๋วนะ มันก็ ไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ พอดีกลางๆนะครับ มาดูเจ้าต้องกล้องตัวนี้ดีกว่าครับ มีฟังก์ชันยังไงบ้างครับ เจ้ากล้องตัวนี้ครับ มันเหมือนกล้องวงจรปิดเป๊ะๆเลย นะครับ แต่ข้อดีคือมันไร้สาย มันมีแบตในตัว นะครับ มีแบตในตัวนะครับ วิธีการใช้งานก็ใช้งานง่ายมากนะครับ เราก็ไปผูกกับแอปได้ นะครับ แล้วก็เสียบเมม สามารถดูย้อนหลังได้ครับ แล้วตรงนี้มีไมค์ด้วยนะ มีไมค์สำหรับเอาไว้เก็บเสียงนะครับ แสดงว่าใครอยู่ใกล้ๆรอบๆกล้องเนี่ยพูดไปเนี่ยก็ได้ยินเสียง นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ อาจจะชาร์จแบตแล้วก็เปิดทิ้งไว้ทั้งวันเลยก็ได้ หรือว่าจะ เอาไปซ่อนไปแอบอะไรไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ เราก็ถอดออก แต่มันจะอยู่ได้ประมาณ ที่ผมลองใช้นะ อยู่ได้ประมาณ 40 นาที จนถึง 1 ชั่วโมง นะ มันแล้วแต่ว่าเราไปปรับอะไรมัน หรือว่าสภาพอากาศเป็นยังไงนะครับ ร้อนมากก็อาจจะ อยู่ได้น้อยลงประมาณนี้ครับ แล้วมันสามารถผูกกับแอปพลิเคชันนะครับ ดูแบบเรียลไทม์ได้เลย นะครับ ดูแบบเรียลไทม์ได้เลย โอเค ตอนนี้ผมผูกกับกล้องไว้ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ power bank นะ นี่ผมเอาให้ดู เห็นไหม เห็นไหม มันดูแบบเรียลไทม์ได้เลย มันเป็นกล้องจิ๋ว นะครับ มันเป็นกล้องจิ๋วที่สามารถดูผ่านเรียลไทม์ ได้เลย แล้วก็ดูย้อนหลังได้ นะครับ โอเค นะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงไหม เดี๋ยวผมเปิดเสียง ผมเปิดเสียงนะ โอเค เปิดเสียงมือถือแล้ว แต่ผมพูดนะ พูดใส่ไมค์ ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหลครับ ฮัลโหล นะ เป็นไง คือ ก็ทำงานได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ผมบอกเลยว่าของดีแน่นอน